โอ้ย มีหลานสาวอยู่ผู้เดียวฮักหลายแพงหลาย บืนส่งเรียนจะมาจบปริญญา พ่อแม่ก็ปากัน จะไม่ลำบากไม่ใช่สอนหวังสิได้เพิงเป็นเจ้าเป็นนาย พันมันเป็นไฮโซซะเนี่ย เวียกก็บ่เฮ็ดงานก็บ่เฮ็ด เล่นแต่มือถือเบิดมื้อเบิดเว็น นอนก็บ่ลุกเป็น โอ้ยน้อ เดียใจ จ่มแล้วก็ซ้ำเก่าน่ะ ฝน ฝนเอ้ย ฝน ตื่นแล้วไป ว้าย มึงเป็นหยังคือฮ้องคือไห้เด้อฮะเนี่ยฝน
หนูปวดหัวกับวิน หูอื้อ ตาลาย นอนก็บ่หลับมาสองคืนแล้ว ย้านตายคือพ่อใหญ่เฮาเด้
นั่น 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 กูว่าแล้ว กูบอกมึงแล้ว ยามมื้อคืนบ่หลับบ่นอน เอ้า พี่น้อง คันมีอาการปวดหัว ปวดขมับ ปวดท้ายทอย ไมเกรน ปวดกระบอกตา วิงเวียนเมื่อยง่าย ปรึกษาเรื่องยาได้ที่ร้านประกายเภสัช อำเภอบรบือ หมายเลขโทรศัพท์ 043-771325 เด้อพี่น้อง